ว้าว ดูนี่สิ ตัวอะไรเนี่ย What is this? ว้าว มันมาได้ไง มาจากไหน โอ้ ดูสิ เป็นตัวอะไรเนี่ย อัน ดูสิ เหมือนอะไรสักอย่าง โอ้ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ว่าเป็นแมลงอะไรเนี่ย แปลกมากเลยไม่เคยเห็นครับ โอ้ ดูสิ หน้าตาก็ไม่มีครับ ดู ท่านผู้ชมดูครับ นิ่งเฉยครับ โว้ มันจะมี อ่า มันคล้ายๆว่าเป็น เป็นหมวกนะครับ นะ แล้วก็มันจะ เอ่อ แน่ โอ้โห ดูสิ คือ มันหดได้นะครับ เห็นไหมครับ มันนี่ครับ หัวมันอยู่นั่นเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ โอ้ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรครับ นี่ นะครับ เห็นไหม โอ้ เพื่อนๆทราบกันไหมครับ ดูครับ ก็จะเป็น เนี่ย มันเป็นตัวอะไรครับ เห็นไหมครับ ดู ดูเท้า ดูแข้งมัน ครับ เห็นไหมครับ นั่น ดูดิ ว้าว อะไร <laughs> แมลงอะไรนะ ดู ดูหัว ดูเขาปลายตีน นั่น เห็นไหม ข้างหลังดูเหมือนจะเกาะเกี่ยวได้นะครับ เห็นไหมครับนั่น เขาค่อยๆกระดึบกระดึบนะครับ โอ้ ดูสิ เจ้าเป็นสัตว์ประหลาดอะไรหรือ โอ้ เดี๋ยวเราจะปล่อยไปในป่าแล้วกันนะครับ มันจะเอาไปทั้ง อ่า ทั้งนี้แหละ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูสิว่ามันจะ โอ้ เห็นไหม มันก็เกาะติดนะครับ นี่ครับ มันก็ยังเกาะติดอยู่นะครับ เห็นไหม โอ้ ผมจะเอาปล่อยลง อ่า นะครับ ไหม โอ้ ดูดิ ปล่อยลงนี่ครับ ในป่านี่นะครับ หลังบ้านนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะขอใช้อะไรเกี่ยวไปก็แล้วกัน นะ ดู เดี๋ยว เจ้านี่มันเป็นตัวอะไรของมัน ดูนะ มามันก็เกาะติดเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ว้าวดูสิ เห็นไหมครับอ่ะ นะครับว้าว โอเค ผมจะ ไม่ทำให้เขารำคาญมากเกินไปนะครับ ดูนะครับ เป็นตัวอะไรมากเนี่ยแปลกจริงๆนะครับ นู่นนู่นก็เป็นนั่นแหละอีเลื้อยอะไรก็ไม่รู้ จักระหลิมจักระแหลมอะไรไม่รู้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ปล่อยเขานะครับ อ่ะ จะผลักเขาก็แล้วกัน ใช้ โอ้ดูสิ คือ เนี่ยเขาหดได้ไหมครับ เขามันมีเกาะกำบังอยู่ตรงนี้นะสีแดงๆนะครับ โอเคครับ โอ้เขาก็ไม่ยอมปล่อยนะครับ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยว ผมอ่ะ ก็จะสะบัดนะครับสะบัดผ้าก็แล้วกัน นะครับอ่ะ ลงไหม เขาลงหรือเปล่า เขาลงไปหรือยัง อ่ะ ลงไปแล้วนะครับ โอเค นะครับน่าจะลงไปแล้วนะครับ ไม่มีละ คงจะเข้ามารูนี้แน่นอนเลยเห็นไหมเป็น โรงครัวนะครับเป็นโรงครัวของผม อ่ะนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับไม่หล่นนะครับ นะ ดูเขานะครับ ก็ ผมนึกว่าตกร่วงไปข้างล่างแล้วนะครับ เนี่ยปลาหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามแขให้เขา ลง ที่ปากแล้วกันนะครับ ผมพยายามดูอยู่ นะครับ ผมจะขอรบกวนใช้ตัวนี้นะครับ เขี่ยให้เขาลงข้างล่างดีกว่านะครับ ไปเจ้าหนู ไปข้างล่างไปโอเค ตกไปแล้วครับ อ่ะ ตกไปแล้วครับ โอเคเขาก็คงไปอยู่ที่ป่านะครับ มานั้น โชคดีนะ อยู่ในป่ารกนี่เถอะอ่ะ ก็ตอนนี้หญ้าก็หลังบ้านก็ รกน่าดูนะครับ นะ <laughs> ก็ต้องใช้เคียวตัดนะครับ ฟัน เพื่อไม่ให้มันรกทึบจนเกินไปนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย